ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ขอท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบางมะกอกใต้ ป้ายหยุดรถชัยบุรี สถานีพัทลุง สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะ ขอบคุณครับ